สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุคนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวตึงเป็นวันที่สามสิบพฤศจิกายนครับพี่น้องครับบ่าวตึงมีงัวโคแม่ลูกงามๆครับ ลูกเพศเมียอย่างดีครับเป็นงัวลูกแรกนะครับเด้องัวลูกแรกครับ ลูกหนาแห้งครับเบิ่งนี้ครับอายุเดือนกว่าๆครับพี่น้องครับเพศเมียอย่างดีครับเพศดำเลยครับ หนังหนาครับ หนาลึกอยู่ครับงัวโคมนี่ครับเป็นตะเลี่ยงครับสี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ งัวลูกแรกครับน่าสนใจครับแม่ท้ายสูงร้อยสามสิบสามครับ ลูกวัยเดือนกว่าครับพี่น้องครับ เป็นลูกผสมโตมากครับแต่ว่าให้ลูกดีครับเนื้อหนังดีหมดครับ เบิ่งครับเป็นตะหักตะสั่งครับตัวนี้ครับบือลึงย่านๆเลยครับงัวน้อยตัวนี้ครับ ผสมพอพันธุ์ใหญ่อยู่ครับเพิ่งได้เดือนกว่าครับพี่น้องครับ เพิ่นสิใหญ่ไปกว่านี้หลายอยู่ดอกครับตัวนี้ครับอนาคตครับ คอขาหนาใหญ่ๆเลยครับ นมซีเต้าครับกินนมให้เบิ่งนะครับกินนมโซ่เลยครับแม่ลูกกันของแท้ครับพี่น้องครับ แม่โค้งสร้างใหญ่ลำโตยาวครับสี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องครับงัวเป็นตะเลี่ยงอีโคมหนึ่งครับน่าสนใจอีกแล้วครับโคมนี้ครับ สีดีแห้งครับ อนาคตไกลๆครับเพราะว่าเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ เชื่องครับตัวนี้ครับเชื่องครับจับได้บายได้ครับ เป็นตะเลี่ยงครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับโคมนี้ครับบ่าวตึงแนะนำเลยครับนี่ครับ ดำครบเครื่องครับ เม็ดสีดีแห้งครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับจะแบ่งปันกับบ่าวตึงไปเลี้ยงครับสี่หมื่นแปดพันครับ ก็โทรมาสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับมื้อนี้ครับตอนนี้บ่าวตึงกำลังตากเขาอยู่ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเอากสิอาจเป็นมืออื่นครับจัดส่งครับพี่น้องครับฝ้าวโทรมาเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้มีงัวโคมเดียวครับสี่หมื่นแปดพันครับ อันนี้ท้ายระยะไกลๆครับ สี่ห้าเมตรนี่ครับบ่าวตึงฮ้อนแดดครับเขาห่มก่อนครับ งัว ไข่แน่ครับโคมนี้ครับราคาเบาๆเลยครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับโทรมาสอบถามเบิ่งครับเอาบ่เอาบ่ว่ากันครับโทรมาพูดคุยเบิ่งครับ แต่ว่างัวเป็นตาเลี้ยงแห้งครับโคมนี่ครับน่าสนใจครับ กินนมตะตะอยู่ครับพี่น้องครับ น้ำนมแม่เพิ่นก็ดีครับลูกหนาครับทั้งหนาทั้งย่านครับพี่น้องครับ เดี๋ยวว่าตึงแถมขาพยาธิบำรุงให้ครับแม่ครับจังจะได้ขึ้นไว้ครับลูกต่อไปแนะนำผสมเทียมนะครับพี่น้องครับ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ครับให้ใหญ่ไปกว่านี้ครับ โอ้เชื่องแห้งครับแม่ลูกโคมนี่ครับเป็นตะเลี่ยงแห้งครับ หลายท่านอาจสิตากเขาครับ กู้เขายากนำเขาอยู่ครับช่วงนี้ครับฟ้าวซื้อไปไว้อั่น กินลูกเขาเนี่ยครับพี่น้องครับจักหน่อยลูกเขาเนี่ยโอ้ยครับพี่น้องครับ เพราะว่าฝนตกมาใส่นี่ลูกเขาขึ้นไวครับ เอาไปใส่ลูกเขาเนี่ยครับสี่หมื่นแปดพันครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับกับของงัวบ่าวตึ๋งครับ โอ้ยแม่ลำโตดีแห้งครับตัวนี้ครับหน่วยการดีครับ สีก็ดีครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังครับสี่หมื่นแปดพันครับ ไก่ไก่ก็โทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับสอบถามเบิ่งครับ พอจัดส่งได้ก็จัดส่งครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับเมื่อนี้ครับบรรยากาศแดดๆครับ ตากข้าวไปนำครับบ่าวตึ๋งครับ งัวเป็นตาเลี้ยงอีกโคมหนึ่งครับพี่น้องครับ ฟ้าวรีบตัดสินใจด่วนเลยครับโคมนี้ครับ ทั้งหูทั้งเชื่องครับตัวนี้ครับทั้งลูกแรกครับ เพศเมียอย่างดีครับพี่น้องครับ จัดราคาให้เบาๆเลยครับ อุ้ยกับลูกเพศดำสนิทครับแม่จมูกสีดำครับ ขาบ่ทกบ่ถอนหรอกครับดีหมดครับ คอขาก็ดีครับเล็บสั้นครับเล็บงามครับแม่ลูกโคมนี่ครับน่าสนใจครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ใครสนใจก็โทรมาได้ครับ สวัสดีครับผม